ให้ตั้งใจดีๆ อย่าทำตนเป็นคนอ่อนแอ พอนั่งภาวนาเขาแล้วก็ง่วงทันทีเลยนั่น เขาเรียกว่าคนอาภัพ คนไม่มีวาสนา คนมีบาปมาก แล้วเมื่อไม่ ต่อสู้กับบาปอันนั้นบาปมันก็จะตามไปอยู่นั่นแหละ ตายไปก็ไปเกิดเป็นงูเหลือมเลยแบบเนี้ย งูเหลือมมันชอบนอนนะ นอนอยู่อย่างนั้นนะ จนว่ามีสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งผ่านมา มันจึงตื่นขึ้นรัดเอาสัตว์ตัวนั้นกินเป็นอาหาร ผู้ใดชอบง่วงเหงาหานอนแก้ไม่ตก เลยนั่นนะมันจะเป็นไปเป็นกำเนิดงูเหลือมนะ พิจารณาให้ดี ทุกคนนะมันต้องฝึกตน คำว่าฝึกนั่น ก็ต้องต่อสู้ กับกิเลส จึงเรียกว่าฝึกตน ผู้ใด น้อมไปตามอำนาจของกิเลสผู้นั้นไม่ชื่อว่าฝึกตน การฝึกตนมันต้องต่อสู้ กับสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม อันมันมาขัดขวางความ เจริญภายในจิตใจของตน นั่นแหละสิ่งใดมาขัดขวางแล้วเราก็ต่อสู้ จนได้ชัยชนะ จนว่าสิ่งนั้นหรือว่าเรื่องนั้นมันระงับไปจากจิตใจ หรือว่ามันระงับไปจากกาย เช่นอย่างง่วง ความง่วงเหงาหาวนอนอย่างนี้นะ เราก็สู้มันจนว่ามันหาย ไปจากกายจากใจ เช่นนี้มันก็จึง จิตใจก็จึงจะสงบลงได้ตั้งมั่นอยู่ได้ จิตใจจึงจะผ่องใส ถ้าปล่อยให้ความง่วงครอบงำ แล้วจิตใจก็ไม่ผ่องใสเลย เพราะฉะนั้นน่ะ พระพุทธเจ้า จึงได้ทรงตรัสภาษิตไว้ว่า <coughs> ดันโตเศโธมนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์ ผู้ฝึกตนนั่นแหละเป็นผู้ประเสริฐ ถ้าเช่นนั้นก็แสดงว่า ผู้ใดไม่ฝึกตน ผู้นั้นก็ชื่อว่าจะเป็นผู้ประเสริฐไม่ได้ ผู้ประเสริฐในโลกนี้ หมายเอาบุคคลผู้ละ ความชั่วออกจากตัวได้ แล้วก็เป็นผู้ทำความดี ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในตน จนปรากฏแก่ชนทั้งหลาย คนทั้งหลายจนมองเห็นว่าคนผู้นี้ เป็นคนดี เป็นผู้มีปัญญาสูง เป็นผู้ละความชั่วได้หมด ทำแต่ความดี ท่านผู้นี้เป็นผู้ละอาสวะกิเลส ได้ด้วยความภาคเพียรพยายามของตน ไม่ท้อไม่ถอย จึงสามารถละอาสวะกิเลสได้ คำว่าเป็นผู้ประเสริฐนั้น หมายเอาผู้ละกิเลสได้นี่แหละพูดสั้นๆนะ ไม่ใช่ว่า เป็นผู้ที่ ไปปราบฆ่าศึกได้ ฆ่าคนตายนะเป็นพันเป็นหมื่นไป อย่างนี้จึงถือว่าเป็นผู้ประเสริฐ ในพระพุทธศาสนาไม่ยกย่อง เช่นนั้น เพราะว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมอันนั้นนะ ใครจะทำก็เป็นเรื่องของใคร ของมันไป แต่การมาปราบกิเลสให้ ราบคาบออกจากจิตใจนี่ อันนี้นับว่า เป็นชัยชนะอัน ประเสริฐจริงๆเพราะว่า เมื่อละกิเลสขาดจากสันดานได้แล้วมันไม่กลับ คืนมา รบกวนจิตอีกต่อไป ส่วนการชนะข้าศึกภายนอกนั้น เมื่อชนะไปแล้วมันก็ยังไม่แล้ว สักหน่อยมันก็ก่อตัวกันขึ้นมา มันย้อนมารบกวนอีก อยู่อย่างนั้นแหละ ดังนั้นจึงชื่อว่า เป็นชัยชนะอันไม่ประเสริฐไม่เด็ดขาด ชัยชนะภายนอกนั่นนะ ในทางพระพุทธศาสนา พระองค์เจ้าทรงมุ่งสอนให้ คนเราเอาชนะข้าศึกคือกิเลสอันมันมีอยู่ในหัวใจอันนี้ ให้เบาบางไปให้หมดไปสิ้นไป เพราะข้าศึกภายในเนี่ย มันมี อิทธิพล สามารถ ทำทุกข์ให้แก่ บุคคล ไป ในภพในชาติต่อต่อไป ไม่มีสิ้นสุด ส่วนข้าศึกภายนอกนั้น มันก็เพียงแต่ว่า ทำลายล้างผลาญชีวิตกันลง ได้ชาติเดียวเท่านี้เลย แล้วมันก็แล้วไป แต่ส่วนกิเลสตัณหานี่ มันติดสอยห้อยตามไปอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อบุคคลไม่ละมัน มันก็ติดตามอำนวยความทุกข์ ให้ไปอยู่นั้นทุกชาติทุกภพไป ถ้าบุคคลใดไม่ตื่นตัว ไม่เห็นโทษของกิเลสนี่ตราบใด กิเลสนี่มันก็ติดตามอำนวยความทุกข์ให้ ไปอยู่อย่างนั้นแหละจะเป็น ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ไปอยู่อย่างนั้นแหละ เหมือนอย่างคนเราเกิดมาในปัจจุบันนี่แหละ กิเลสตัณหาที่สะสมไว้แต่อดีตชาตินู้น อ้าวมันก็ติดตามมา เป็นกระสายมาอยู่งั้นเนี่ย พอเกิดมา ในโลกนี้แล้วก็ มาสร้างกิเลสเพิ่มเติมเข้าไปอีกกับของเก่านั้น ให้มันหนาแน่นขึ้นไป นี่แหละคนเรามันพ้นทุกข์ไปไม่ได้เพราะเหตุนี้เพิ่งเข้าใจ ก็ไม่คิดที่จะตัดรอน กิเลสออกจากหัวใจเลยคนส่วนมากนะ คนไม่ทำความเพียรนี้ กันว่าผู้ครองเรือนอย่างนี้ก็อ้างว่า ตนมีกิจธุระการงานมาก ไม่มีเวลา ที่จะได้ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา อะไรเลยอย่างนี้นะ อ้างแต่ว่ามีธุระมาก เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ทำไม่ไหว ทีนี้เมื่อเวลาไปฟ้อนรำขับร้องดีดสีตีเป่า ไปเข้าในคลับ อะไรพวกนี้ปรากฏว่าไม่เหน็ดเหนื่อยเลยอะ ขยันดีแข็งแรงดี ไปเต้นรำเต้นดิสโก้อะไรสมัยใหม่เขาหมู่นั้น ไปดื่มเหล้าเมาสุรา ตลกเฮฮาสารพัด หมู่นี้ไม่ถือว่าเป็นการเหน็ดการเหนื่อยเมื่อยล้า มนุษย์เราอ่ะ มันตกเป็นทาสของกิเลสเป็นอย่างนั้นแหละ ที่ว่าจะมาไหว้พระ สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา อย่างนี้นี่ไม่ไหวแล้ว อ้างโน่นอ้างนี่ไป ผู้นั้นก็ จึงตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาตลอดไปเลย หมายความว่ายอมตนแล้วยอมตนเป็นทาสของกิเลสตัณหา ไม่คิดที่จะกำจัดมันเลย เพราะว่าบุคคลจะไปกำจัดกิเลสตัณหาความชั่วนี่ ด้วยอำนาจแห่งเงินด้วยอำนาจแห่งสัตราอาวุธ หมู่นี้นี่มันไม่มีทางที่จะไปกำจัดมันได้เลย หรือว่ากำจัดมันด้วยอำนาจเวทมนต์กลคาถา ต่างๆหมู่นี้ก็ไม่มีทางนะ ต้องเข้าใจ มีแต่ทางเดียวเนี่ยทางไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนา เมื่อนั่งสมาธิภาวนาตั้งสติสำรวมจิตเข้าไปภายใน ไม่ให้จิตคิดส่งออกไปข้างนอก กิเลสอันใดมันอยู่ภายในใจนะมันก็ดิ้นเลย มันไม่ได้ บังคับจิตให้คิดส่งสายไปตาม ความปรารถนาของกิเลส กิเลสมันก็ดิ้นนะ สู้กับจิตแล้ววันนี้นะ จิตถ้าไม่มีสติควบคุมไม่มีขันติความอดทน จริงจังก็สู้อำนาจกิเลสไม่ได้ ก็ต้องถอย นี่แหละการที่คน ขี้คลานไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา ก็เพราะมันสู้อำนาจกิเลสไม่ได้นั่นเอง มันไม่คิดจะสู้เอาเสียเลยพูดง่ายๆยอมแพ้มันตั้งแต่ ในมุ้งนู่น ดังนั้นคนเรามันถึง เที่ยวเกิดแก่เจ็บตาย เศร้าโศกร้องไห้พิไรลำพันธ์ ไปในสงสารอันเนี้ย ไม่มีที่สิ้นที่จบลงได้ ผู้ใดไม่คิดที่จะ ต่อสู้กับกิเลส ไม่คิดที่จะขับไล่กิเลส ออกจากจิตใจของตนเองแล้ว มันก็ต้องได้รับทุกข์ทนทรมานอยู่นั่นแหละ ได้พิจารณาดูให้ดี การทำความเพียรนี้ ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบาก แต่มันก็ยากแต่ตอนต้น เมื่อเรากำลังสู้กับกิเลสอยู่นั่นแหละ มันก็ยากลำบากจริง แต่เมื่อสู้ กับกิเลสตัณหาได้ชัยชนะ ไปแล้วนั่นนะ นั่นแหละบัดนี้ก็ได้ความสบายมาก นี่ มันแตกต่างกัน กับบุคคลไป เอาชีวิตนี่ไปลงทุน แสดงความเพลิดเพลินมัวเมา ไปในความสนุกสนานในโลกอันนี้ ผู้ใด แสดงความเพลิดเพลินมัวเมา มากเท่าไร ก็ยิ่งห่างไกลจากการ กระทำความดีละความชั่วไปเท่านั้น ชีวิตของผู้นั้นได้ชื่อว่า เป็นหมัน ทำความดีอะไรก็ไม่ได้ ทำความดีความเจริญให้แก่ตนเองและผู้อื่นก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตเป็นหมันนะเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่สามารถจะ ทำกุศลคุณงามความดี ให้งอกงามเจริญขึ้นในตน นี่คิดดูให้ดี ก็เพราะว่าการเพลิดเพลินไปเช่นนั้นน่ะ มันไม่ได้บุญกุศลอะไรนี่ มีแต่สะสมกิเลสความชั่วร้าย ให้หนาแน่นขึ้นใน จิตใจเท่านั้นเองนะ มันเป็นอย่างนั้น <coughs> ดังนั้นคำที่ว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ผู้ฝึกตน ให้ดีนั่นแหละเป็นผู้ประเสริฐ มันก็จะถูกต้องตามพระพุทธภาษิตนี้แน่นอนนะ ผู้ใดไม่ฝึกตนมันก็ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา ก็เลื่อนลอยไปอย่างนั้นแหละ ผู้ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหาอย่างมากมาย แม้ไปครองเรือนก็เป็นเรือนไม่ได้ สร้างบ้านสร้างเรือนขึ้นก็ไม่ได้ ก็เที่ยวอยู่ตามกระท่อมน้อย โกโลโกโสไปอย่างนั้นเลย ไม่มีความสามารถนี้ ไม่มีสติไม่มีปัญญาอะไร มันจะมีได้ยังไงแล้ว ปล่อยให้กิเลสตัณหาอวิชชา มันครอบงำจิตใจอยู่อย่างนั้นนะ มันก็ไม่มีปัญญาจะไปหาทรัพย์กับคนอื่นเขาได้เลย จะมีแต่หากิน หาเช้าแล้วกินค่ำอย่างเขาว่านั่นแหละหาค่ำแล้วกินเช้า ไปวันๆไปเท่านั้นเอง คนไม่มีปัญญาคน ไม่มีบุญ ไม่ได้ฝึกฝนอบรมตนมา เกิดมาชาติใด ตนได้เกิดมาเป็นคนในโลกนี้แล้วชาติใดก็ไม่คิดที่จะ ละกิเลสตัณหาไม่คิดที่จะทำบุญกุศล คุณงามความดีให้เกิดขึ้นในตนอย่างนี้นะ เกิดมาชาติใดก็จะต้องมาตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา อยู่อย่างนั้นแหละ เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เป็นผู้ไม่ประเสริฐนั่นแหละใครไม่ฝึกตนนะ ประเสริฐไม่ได้จริงๆ อย่างช้างม้าวัวควายหมดนั้นน่ะ ที่เกิดร่วมโลกกันอยู่เนี่ย มันไม่ได้ฝึกตนอย่างมนุษย์เรา มันก็ไม่มีปัญญาอะไรเลย มีแต่เป็นทรัพยากรของมนุษย์ มนุษย์ฝึกให้ คลาดนาไถนา ลากล้อลากเกวียน ก็เป็นแต่แค่นั้นแหละ อย่างอื่นไม่เป็นเลย หรือลากซุง พวกช้างหมู่นั้นนะ มันมีกำลังมาก เขาก็เอาไปใช้ลากซุงแสนทุกข์แสนยากแสนลำบาก ไอ้คนเรานี่เมื่อไม่ฝึกตน ให้เจริญด้วยบุญด้วยกุศลแล้วก็ อย่าไปเข้าใจว่าตนจะไม่ได้ไปเกิดเป็นสัตว์นะ อย่าชะล่าใจ มันอาจไปเกิดเป็นสัตว์ ชาติใดชาติหนึ่งก็ได้ ในเมื่อตนประมาท ไม่ สามารถรักษาบุญกุศลคุณงามความดีไว้ได้ บางคนทำบุญกุศลความดีมาแล้ว ก็รักษาบุญกุศลไว้ไม่ได้ อย่างนี้ก็มีอยู่ถมไป เบื้องต้นขมักเขม้น ทำบุญกุศลความดีจริงๆแต่ครั้นเมื่อไปตอนกลางหรือตอนปลายของชีวิต เกิดความประมาทขึ้นเสีย ไม่ทำบุญกุศลความดี บางคนน่ะ เมื่ออายุมากเข้ามาแล้ว50-60ไปแล้ว เกิดเมียตายหรือผัวตายลงไป อย่างนี้เนี่ยถ้าผู้ชายยังไปแสวงหาเมียใหม่อยู่ ยังไปเพลิดเพลินใน กามคุณอยู่อย่างนั้นแหละ ไปจนหมดอายุสังขารนู่นนะ ฝ่ายผู้หญิงบางคนก็เหมือนกันนะ ก็ยังไปแสวงหาผัวอยู่ เลยไม่มีโอกาสที่จะได้สั่งสมบุญกุศล ทำคุณงามความดีอะไรเลย ไปตกเป็นทาสของราคะตัณหาอยู่อย่างนั้น ไป นี่แหละพูดถึง ความหลงความเมาของคนเรานะ เมาหลงไปในสิ่ง ที่ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ของไม่เที่ยงจริงๆอันโลกสันนิบาตอันนี้ รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ต่างๆหมดนี้นะมันเที่ยงมาแต่ไหนล่ะฮะนี่ ลองคิดดู แต่มันไม่คิดกัน เมื่อไม่คิดแล้วมันก็ ไม่เห็น โดยแจ่มแจ้งเมื่อมันไม่เห็นโดยแจ่มแจ้งมันก็ไม่เบื่อไม่นาย เป็นอย่างนั้น ทุกคนก็อาจจะรู้อยู่ได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง แต่หากไม่น้อมเข้าไปคิดพิจารณา จริงจังนะมันก็ไม่เห็นโทษแห่งความไม่เที่ยงนั่นแหละ ถ้าน้อมเข้าไปเพ่งพิจารณาดู เพียงแต่ เห็นความไม่เที่ยงของร่างกายนี่ มันก็น่าเบื่ออยู่แล้ว เพราะว่า ร่างกายนี้ มันไม่เที่ยงนั่นแหละมันก็จึงได้ทนุถนอม รักษาดูแล ประคบประหงมอยู่อย่างนั้น ต้องอาบน้ำต้องชำระเหงื่อไคล อยู่อย่างนั้นทุกวันทุกวันก็จึงไม่ส่งกลิ่น ไป แตะกับจมูกผู้อื่น เอาผู้มีโรคภัยเบียดเบียนร่างกาย ก็ต้องหาอยู่หายามารับประทานอยู่งั้นแหละ บางคนรับประทานยายังไงมันก็ไม่บรรเทาให้ เดี๋ยวนอกจากนั้นก็ ไปแสวงหาข้าวของเงินทอง หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน กว่าจะได้เงินทองจะได้อาหารมาหล่อเลี้ยง อัตภาพร่างกายอันนี้มันแสนยากแสนลำบากจริงๆ นี่พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ก็เมื่อร่างกายนี้มันไม่เที่ยงแล้ว มันก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากอยู่อย่างนั้นแหละ ต้องหามาเลี้ยงตัวเองนะ จึงค่อยประทังอยู่ได้ชีวิตนี้นะ ถ้าไม่มีปัจจัยทั้งสี่นั้นมาหล่อเลี้ยง ร่างกายนี้ก็ชำรุดทรุดโทรมไปแตกดับไปแล้ว ไม่เป็นอยู่มาได้ถึงป่านนี้แล้ว แต่คนทั้งหลายเนี่ยไม่ได้คิดไม่ได้พิจารณา ให้ เห็นเหตุเห็นผลเรื่องนี้โดยแจ่มแจ้ง จึงไม่เบื่อไม่หน่ายความเป็นอยู่อันนี้นะ มันแสนทุกข์แสนยากแสนลำบาก อยู่ป่านนี้มันก็ยัง อดทนสู้ความลำบากอยู่นี้แหละ ผู้มีปัญญาเมื่อท่านพิจารณาเห็น ร่างกายอันเป็นที่อาศัยของดวงจิตเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มันเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากอย่างนี้แล้วก็ รีบสร้างบุญสร้างกุศลเข้าไป รีบพยายามละกิเลสเข้าไปพร้อมกันกับสร้างบุญกุศล รีบแสวงหาขวนขวายให้ทานไป เพื่อให้กำลังบุญอันเกิดจากทานนี้ มาขจัดขับไล่ความโลภความตนีอะไรออกจากจิตใจ ไปรีบพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มีสติสัมปชัญญะสำรวมกายวาจา ไปตลอดเวลาไม่ให้ ผิดพลาด จากศีลไม่ให้ล่วงศีลไป เพียรพยายาม ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา บริกรรมพุทโธเข้าไป เอาคุณพระพุทธเจ้ามาผูกจิตใจไว้ ไม่ให้มันคิดฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปทางอื่น พุทโธก็ให้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ไม่อยู่ที่อื่น เมื่อทำได้อย่างนี้ ไม่ท้อไม่ถอยใจมันก็รวมลงได้ นั่นแหละเมื่อใจมันรวมลงแล้วก็ ใช้ปัญญาพิจารณา อย่าไป สงบใจอยู่เฉยๆเมื่อรู้ว่าใจของตนตั้งมั่นลงด้วยดีแล้ว มันไม่ฟุ้งซ่านไปทางไหนแล้วอย่างนี้ ก็หัดคิดหัดพิจารณา การพิจารณาก็พิจารณาถึงความไม่เที่ยงของร่างกายนี่แหละ พิจารณาให้เห็นความทุกข์ของร่างกาย อย่างพิสดารออกไป พิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาของร่างกายอันนี้ ทำไมมันจึงเป็นอนัตตา เหตุที่มันเป็นอนัตตาก็ เพราะว่ามันบังคับไม่ได้นั่นเอง มันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใด พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ รู้ว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเรา เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะถอน ความยึดความถือ ขันธ์ห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนออกไปนั่นเอง ไม่ยึดไม่ถือเอา ขันธ์ทั้งห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนต่อไปอีก สอนใจให้ปลงให้วางมันอยู่อย่างนั้น ก็เมื่อรู้ว่าไม่ใช่ของเราแล้ว แต่ก่อนมันไม่รู้ ก็จึงได้ยึดถือ ขันธ์ห้านี่เป็นที่อยู่ที่อาศัย ทำดีบ้างทำชั่วบ้าง กรรมดีกรรมชั่วนั่นแหละก็ติดตามมา ตกแต่งอัตภาพร่างกายนี้ให้ ถ้ากรรมดีมากบุญกุศลมากก็ตกแต่งให้ดีหน่อย ถ้าบาปมากกว่าบุญ บาปก็มาตกแต่งร่างกายนี้ให้ไม่สมบูรณ์แล้ว เป็นคนบกพร่อง อย่างที่เราเห็นกันมาดาดดื่นหมดนั่นนะ นี่แหละอำนาจ แห่งตัณหาน่ะ มันทำให้คนเรา ทำดีบ้างทำชั่วบ้างไปอย่างนั้นนะ อำนาจแห่งอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นนะ ดังนั้นนะ เมื่อผู้ใดมาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว รู้ว่าบาปเป็นเสนียดจันไรต่อชีวิต แล้วก็เพียรละบาปนั้นออกไป ภาวนาสอนใจให้เบื่อให้นายต่อบาปต่อโทษ เหล่านั้น เมื่อละบาปได้แล้วเอาพิจารณาเพียรพยายามละ ขันธ์ห้าอันนี้ ปลงขันธ์ห้าวางขันธ์ห้าอันนี้ลง อย่าไปถือว่าเป็นเราเป็นของของเรา นั่นการละอุปทานละเป็นขั้นๆมาอย่างนั้น ถ้าละบาปยังไม่ได้ โอ้จะมาละขันธ์ห้าปลงขันธ์ห้าวางขันธ์ห้านี่ไม่ได้ดอกไม่ได้ อันนั้นมันต้องละบาปมาซะก่อน เพราะบาปนั่นมันเป็นกิเลสชั้นหนา เมื่อมันหนาแล้วอย่างนี้มันก็มาครอบงำจิตนี้ไว้ จิตนี้ก็อ่อนแอไม่มีกำลัง ที่จะมาละมาปล่อยวางขันธ์ห้านี้ได้ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ดังนั้นมันต้องละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นความพอใจ ในบาปอกุศลต่างๆมาเสียก่อน แล้วบัดนั้นก็จึงมา ทำใจให้สงบระงับอย่างที่ว่านั้นนะ แล้วก็จึงใช้ปัญญาสอนใจตัวเองเข้าไป ให้มันเห็นโทษแห่ง ความยึดความถือในขันธ์ห้านี่ว่ามันเป็นทุกข์ทนทรมานอย่างไร อย่างที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ การที่ใจมันยึดถือขันธ์ห้ามันจึงได้มาอาศัยขันธ์ห้านี้อยู่ เมื่ออาศัยขันธ์ห้านี้แล้วเป็นอยู่เป็นอย่างไรบะนี้ มันเป็นทุกข์ หรือมันเป็นสุขมากกว่าทุกข์ นี่ก็ต้องบวกลบคูณหารกันดู นี่แหละมันต้องเป็นทุกข์มากกว่าสุขแน่นอน ดังนั้นให้พากันพยายาม ละอุปาทานอันนี้ออกไป ด้วยอำนาจแห่งปัญญา แล้วเราก็จะได้พ้นทุกข์ไปโดยลำดับลำดับ ดังกล่าวมา มา มา มา